ใช่ละ
ครับผม
ไปซื้อน้ำมันไหนเนี่ย แค่ สองขวดนะ
น้ำมันสองขวด
ครับ
ให้ผมเอาหยังละไปครับผม
เอามอไซค์ไอ้ไป
คันนี้บ่ครับ
เออ เออ หลังจากน้ำมันสองขวด ตัวอยากกินหยังซื้อกินโลด
น้ำมันสองขวด
เออ
ก็ผมอยากกินหยังนี่ซื้อกินโลด
เดี๋ยวอย่าลืมน้ำแข็งไงเด้อสั่น
ก็น้ำแข็ง
เออ น้ำมันน้ำแข็ง
น้ำมันสองขวดกับน้ำแข็ง โอเค
ครับ ครับ พาไปพามาเด้อ
ครับผม โอ้ย ขับเป็นมานอกรถคันนี้เนาะ ไกลหลายหาดค่ะ ตามสิมาได้ เข้าคิวเป็นชั่วโมง ได้แล้วครับพี่ ได้แล้วครับ
มา
โอ้ย สามสิได้ครับ ต่อคิวเป็นชั่วโมง
หลายปานนั้นบ่
นี่ครับน้ำแข็ง
หลายปานนั้นบ่
อันนี้น้ำหวานครับ น้ำหวาน อันนี้อันนี้ตังค์ทอนครับ
โอ้ คือเหลือ 20 บาท เงินแบงค์พันคือเหลือ 20 บาท
เอ้า ก็พี่บอกว่าอยากกินหยังก็ซื้อกิน ผมก็เลยใช้หนี้เขา ผมบ่กินหรอกครับ ผมอิ่มแล้ว นั่นแหละ เงินทอนครับ 20 บาทนั่นแหละ
โอ้ย มันไม่ใช่นะ เฮ็ดกูอีกแล้ว เฮ้ย